ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา test แว่นนะคะ EAGLE รุ่น SS 7573 นะคะ เราจะมา test เลนส์ดูค่ะ แว่นรุ่นนี้เป็น auto lens นะคะ สามารถปรับแสงได้ภายใน 8 วินาทีนะคะ เรามา test ความเข้มของเลนส์หลังจากที่ปรับแสงนะคะ เราจะใช้แว่นตาเราจะใช้ไฟฉายที่มีแสงอุลตราไวโอเลตนะคะส่องแว่นอีกด้านหนึ่งอะค่ะ แล้วลองมาดูว่าเลนส์จะเปลี่ยนสีได้เร็วแล้วก็เข้มแค่ไหนค่ะ อันนี้เราเริ่มแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้ประมาณ 8 วินาทีนะคะ ก็เริ่มเปลี่ยนได้เข้มประมาณนี้แล้วค่ะ ปกติถ้าเลนส์แว่นนะคะ เจอแสงแดดนะคะ ก็จะปรับแสงได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้คือคุณสมบัติของเลนส์แว่นก็คือเป็นเลนส์โพลีคาร์บอเนตนะคะ เคลือบกันฝ้า กันรอย แล้วก็กันสะเก็ดค่ะ ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ test ไปยังไม่ถึง 1 นาทีนะคะ ความเข้มของเลนส์ก็ประมาณนี้ค่ะ